จะเป็นยังไงเมื่อครอบครัวของเธอผ่านการคัดเลือกให้ไปอาศัยอยู่บนดาวดวงอื่น แต่ยานกลับตกยังดาวที่เธอไม่รู้จัก เธอและครอบครัวจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอด และเดินทางไปให้ถึงดวงดาวเป้าหมาย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์วิทยาศาสตร์ระทึกขวัญเรื่อง Lost in Space ซีซั่นหนึ่ง ปี สองพันสิบแปด นำแสดงโดยมอลลี่ ปาร์เกอร์ โทบี้ สตีเฟน แม็กเวล เจนกิน เทเลอร์ รัสเซล มีนาซันวอล และพาร์เกอร์ โพซี หลังจากที่วิกเตอร์เห็นว่ายานของพวกโรบินสันบินหายวับไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา เขาก็พยายามให้กัปตันใช้เรดาร์สแกนหา แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังช่วยกันค้นหาอยู่นั้น จู่ๆพวกเขาก็พบว่ามีวัตถุบางอย่างกำลังจะตรงเข้ามาปะทะกับยานของพวกเขาครับ จากนั้นภาพก็ทำให้พวกเราเห็นว่าวัตถุที่พวกเขากล่าวถึงอยู่นั้นก็คือเจ้าหุ่นกับเพื่อนของมันที่ยังคงต่อสู้กันอยู่ และก็ลอยมากระแทกใส่เดอะเรโซลูตครับ เจ็ดเดือนต่อมาภาพก็ตัดมาให้เราเห็นครอบครัวโรบินสัน ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้อาศัยอยู่บนดาวดวงหนึ่งครับ และดาวนี้ก็มีสภาพอากาศที่ไม่เหมาะให้พวกเขาอยู่อาศัยเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงต้องสร้างโรงเรือนเพื่อเพาะปลูกอาหาร และก็กักเก็บพลังงานเพื่อไว้ใช้ในการสร้างอากาศ น้ำที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตครับ ในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันคริสต์มาสทุกคนก็ได้มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง โดยเมื่อวิลเปิดของขวัญออกมาดูเขาก็พบว่าปีนี้พ่อได้ให้กุญแจรถเพื่อเอาไว้ให้เขาฝึกขับรถได้แล้วครับ เขาดีใจมาก จากนั้นวิลก็เอาของขวัญที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้กับทุกคนออกมาแจก ซึ่งมันก็คือบันทึกการเดินทางของเพนนีนั่นเองครับ โดยบันทึกที่เพนนีเขียนนั้น มันเล่าประสบการณ์ทั้งหมดที่พวกเขาต้องพบเจอ ซึ่งวิลเห็นว่ามันดีมาก เขาเลยตีพิมพ์มาแจกให้กับทุกคนได้อ่านกัน และเมื่อวิลอ่านบางส่วนให้กับทุกคนฟัง นั่นก็ทำให้ทุกคนอึ้งทึ่งกันไปหมดครับ เพราะพวกเขาต้องผ่านอะไรมามากมายจริงๆ ในขณะที่พวกเขากำลังหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้น นั่นทำให้ทุกคนถึงก็ต้องหุบยิ้ม และก็ทำหน้าเบื่อหน่ายกันทันทีครับ แล้วมอรีนก็เดินไปตามเสียงนั่น จากนั้นก็กดปุ่มเปิดม่านออก ทำให้พวกเราเห็นว่าคนที่เคาะกระจกนั่นก็คือด็อกเตอร์สมิธนั่นเองครับ เธอพยายามพูดจาโน้มน้าวให้มอรีนเอาเธอออกมาร่วมฉลองกับพวกเขาด้วย แต่ทว่ามอรีนก็ไม่สนใจครับ ในขณะที่มอรีนกำลังจะปิดม่านจากสมิธ จู่ๆก็มีสัญญาณเตือนดังขึ้นมา ทุกคนตกใจกันมาก จอห์นจึงบอกกับทุกคนว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาออกไปดูเอง ซึ่งเมื่อออกไปดูแล้ว เขาก็พบว่าแผ่นพลาสติกโรงเรือนปลูกผักของพวกเขารั่ว ดังนั้นพวกเขาจึงรีบซ่อมมัน จากนั้นดอนก็บ่นไปบ่นมาจนทำให้พวกเราได้รู้ว่าที่ดาวดวงนี้มีเชื้อเพลิงเต็มไปหมด แต่ทว่าพวกเขาใช้มันไม่ได้ ก็เลยทำให้ออกจากดาวดวงนี้ไม่ได้นั่นเองครับ วันต่อมาจอห์นก็ได้สอนให้วิลขับรถครับซึ่งวิลก็ดูจะกล้าๆกลัวๆจอห์นจึงพูดให้กำลังใจวิลว่าขับได้ดีแล้วแต่ทว่าในขณะที่วิลกำลังดีใจที่พ่อชมจู่ๆเพนนีที่เดินอยู่ข้างๆรถก็เรียกเขาและบอกว่ามาแข่งกันไหมล่ะ นั่นทำให้วิลเซ็งมากครับ หลังจากที่เพนนีกลับมาที่ยานเธอก็เข้าไปหาสมิธนั่นเป็นเพราะแม่มอบหมายหน้าที่ดูแลและจัดการสมิธให้กับเธอครับซึ่งทุกครั้งสมิธก็พยายามจะใส่ไฟให้เพนนีเห็นว่ามอรีนไม่ค่อยจะมอบหมายงานดีๆให้กับเพนนีเลยและดูทุกคนจะไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่าของเพนนีอีกด้วยทั้งๆที่เพนนียังทำอะไรได้มากกว่านี้อีกแต่ทว่าเพนนีก็พยายามไม่สนใจว่าสมิธจะพูดอะไรออกมาครับ ด้านมอรีนเธอยังคงพยายามหาวิธีที่จะออกจากดาวดวงนี้ไปให้ได้ครับเธอพบว่าจะมีฝนฟ้าคะนองและฟ้าผ่าทุกๆยี่สิบสามวันซึ่งเธอคิดว่าถ้าออกจากตรงนี้แล้วเดินทางไปที่นั่นเพื่อไปเก็บพลังงานจะทำให้พวกเธอได้พลังงานเพียงพอที่จะสามารถใช้เป็นพลังงานออกไปจากดาวดวงนี้ได้ครับ เพราะตอนนี้คงจะรอพึ่งเจ้าวัตถุปริศนานั้นไม่ได้พอหลังจากวันนั้นเป็นต้นมามันก็ดับสนิทไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรอีกเลยเมื่อมอรีนนำเรื่องที่เธอคิดไปบอกกับจอห์นแต่ทว่าจอห์นดูมีความสุขกับการที่อยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่อยากที่จะต้องเอาลูกๆออกไปเสี่ยงเพื่อออกจากดาวดวงนี้อีกครั้งครับ นั่นทำให้มอรีนรู้สึกผิดหวังแต่ก็ไม่รู้จะโน้มน้าวจอห์นอย่างไรดี แต่แล้วคืนนั้นจู่ๆจอห์นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเขาจึงลุกขึ้นไปดูแล้วก็พบว่าพลาสติกโรงเรือนมันขาดอีกแล้วครับซึ่งครั้งนี้มันกว้างมากเขาจึงรีบเข้าไปในนั้นเพื่อที่จะซ่อมแซมแต่ทว่าเขาไม่ได้สวมใส่ชุดมาด้วยจึงทำให้จอห์นโดนอากาศบาดและอากาศก็เป็นพิษจนเขากำลังจะสิ้นสติครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจมอรีนก็ได้สติและรีบบอกให้ลูกไปตามดอนมาช่วยเมื่อดอนมาแล้วเขาก็ไปลากจอห์นกลับเข้ามาจนได้สำเร็จครับ แต่ทว่าจอห์นก็บาดเจ็บหนักเลยทีเดียว จากนั้นภาพก็ตัดมาให้เราเห็นว่าพืชผักที่พวกเขาปลูกเอาไว้ในโรงเรือนตายลงไปทั้งหมดครับ นั่นจึงทำให้จอห์นตัดสินใจว่าพวกเขาจะทำตามแผนที่มอรีนบอกนั่นก็คือไปเก็บพลังงานและก็ออกไปจากดาวดวงนี้กัน แล้วมอรีนก็บอกแผนที่เธอคิดเอาไว้ว่าเธอจะสร้างยานของพวกเธอให้กลายเป็นเรือเพื่อที่จะเดินทางไปที่นั่นและไปเก็บพลังงานมาชาร์จให้กับยานซึ่งเมื่อทุกคนได้ฟังก็ไม่แน่ใจนักว่ามันเป็นความคิดที่ดีหรือไม่แต่ในเมื่อจอและมอรีนคิดแล้วว่าดีพวกลูกๆและดอนก็ทำตามที่มอรีนบอกทันทีครับ ทุกคนช่วยกันปรับปรุงและต่อเติมยานจนกระทั่งมันกลายเป็นเรือได้จนสำเร็จ ในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนเพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ มอรีนก็ได้เข้ามาหาวิลครับ วิลบอกกับมอรีนว่าถ้าหากยานบินขึ้นไปได้เขาขอไปตามหาเจ้าหุ่นแต่ทว่ามอรีนก็บอกเขาว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องไปตามหามันที่ไหนมันไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลยแต่ทว่าวิลก็ยังคงยืนยันและบอกกับแม่ว่ามันอาจจะทิ้งเอาไว้ก็ได้ครับ ด้านเพนนีเธอดีใจมากที่เห็นทุกๆคนอ่านหนังสือของเธอครับแต่ทว่าเธอก็พบว่ามีเพียงมอรีนเท่านั้นที่ดูเหมือนจะยังไม่เคยได้แตะบันทึกของเธอเลย นั่นจึงทำให้เพนนีรู้สึกเสียใจมากครับ วันรุ่งขึ้นพวกเขานำยานออกเดินทางโดยจอห์นซึ่งเป็นทหารเรือมาก่อนทำหน้าที่เป็นกัปตันครับ ในระหว่างที่กำลังเดินทางเพนนีเมาเรือมากทุกคนจึงบอกให้เธอลงไปพัก ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังพักอยู่ ก็ดูเหมือนว่าอาการของเธอจะไม่ดีขึ้นเลยสมิธจึงบอกกับเธอว่าให้หาที่อุดหูมาอุดหูไว้ข้างหนึ่งแล้วอาการเมาเรือจะดีขึ้นเพนนีไม่ค่อยแน่ใจนักแต่ทว่าก็ไม่เสียหายอะไรที่จะลองซึ่งเมื่อเธอได้ลองทำตามที่สมิธบอกแล้วอาการของเธอก็ดีขึ้นจริงๆครับ เมื่ออาการของเธอดีขึ้นเพนนีก็เอาอาหารว่างไปให้แม่ทานแต่เมื่อได้พูดคุยกันแล้วก็ทำให้มอรีนรู้ว่าที่เพนนีอาการดีขึ้นเป็นเพราะไปฟังคำแนะนำจากสมิธมาเธอจึงโกรธมากและต่อว่าเพนนีจากนั้นก็บอกกับเพนนีว่าลูกอาจจะใช้เวลาอยู่กับสมิธมากไปหน่อยนั่นทำให้เพนนีรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วก็เดินออกมาครับ จากนั้นเพนนีก็นำอาหารไปส่งให้แก่สมิธทำให้สมิธถึงกับแซวเธอออกไปว่าทำไมวันนี้มาช้าจังจากนั้นเธอก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วก็เดินไปดูที่ช่องหน้าต่างครับ แต่แล้วสมิธก็ตกใจแล้วตะโกนบอกกับเพนนีว่าให้หยุดเรือเดี๋ยวนี้แต่ทว่าก็ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่ทันแล้วเรือของพวกเขาชนหินเข้าอย่างจังจนทำให้เครื่องยนต์บางส่วนเสียหายเมื่อทุกคนเข้ามาประชุมและแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยทุกคนก็ออกไปทำงานกันตามที่ได้รับมอบหมายครับ ด้านมอรีนในขณะที่เธอกำลังนั่งคำนวณเพื่อหาทางออกอยู่จู่ๆสมิธก็มาเคาะกระจกพร้อมกับบอกว่าเธอมีประโยชน์เธอมองกระแสน้ำออกและรู้อยู่แล้วว่ามันจะชนแล้วสมิธก็พูดหลอกล่อให้มอรีนปล่อยเธอออกไปแต่ทว่ามอรีนก็ไม่สนใจเธอครับ จากนั้นเมื่อพวกเขาหาทางจนสามารถออกจากหินได้พวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับพายุอีกครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันเก็บใบเรือและกำลังจะกลับเข้าไปในตัวยาน จู่ๆวิลก็ถูกเสาเรือชนจนกระเด็นตกลงไปครับจอห์นสามารถตามไปคว้าตัวลูกเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีแต่ทว่าชุดของจอห์นก็ขาดจนทำให้เขาโดนอากาศบาดและได้รับอากาศที่เป็นพิษเข้าไปอีกแล้วครับ ในขณะที่จอห์นต้องได้รับการรักษางานข้างบนก็ยังไม่จบคนก็ดันไม่พอมอรินก็เลยจำเป็นต้องตัดสินใจปล่อยสมิธออกมาช่วยกันครับ ซึ่งเมื่อเธอเปิดประตูออกมาเธอก็พบว่าสมิธยืนยิ้มรอเธออยู่ที่ประตูอยู่แล้วครับ มอรินเริ่มไม่ค่อยแน่ใจนักว่านี่เป็นความคิดที่ดีแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันแล้วสมิธก็บอกกับเธอว่าอย่ามัวมาเสียเวลาอยู่เลยรีบไปจัดการกันเลยดีกว่าจากนั้นสมิธก็เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องและนำทุกคนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ออกคำสั่งให้ทุกคนทำตามเธอครับโดยเธอบอกให้ทุกคนช่วยกันกางใบเรือซึ่งเพิ่งจะพับเก็บกันไปเมื่อตะกี้ มอรีนไม่เข้าใจว่าสมิธจะทำอะไร สมิธจึงบอกว่าตอนนี้พวกเราไม่มีเวลาพอที่จะหลบหินข้างหน้าดังนั้นพวกเราจะต้องพุ่งผ่านมันไปแทนครับในขณะที่กำลังช่วยกันอยู่จู่ๆขาของมอรีนก็ดันไปเกี่ยวเข้ากับตะข่ายมอรีนจึงพยายามจะดึงออกแต่ทว่าก็เอาออกไปไม่ได้จังหวะนั้นเองสมิธก็เข้ามาหาเธอพร้อมกับรอยยิ้มจากนั้นก็หยิบมีดที่เธอแอบทำและซ่อนเอาไว้ออกมามอรีนตกใจมากจังหวะนั้นเองสมิธก็เข้าไปตัดเชือกที่พันขามอรีนอยู่จนทำให้มอรีนหลุดออกมาได้สำเร็จครับจากนั้นพวกเธอก็ช่วยกันไปชักใบเรือขึ้น เมื่อเรือแล่นด้วยความเร็วแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะผ่านช่องหินนั้นไปไม่ได้สมิธจึงวิทยุบอกให้จอห์นถ่ายน้ำหนักของเรือไปทางด้านที่อยู่ตรงข้ามกับลมครับ ซึ่งเมื่อจอห์นได้ยินดังนั้นเขาก็พยายามจะไปขับรถออกมาไว้อีกด้านหนึ่งเพื่อถ่ายน้ำหนัก แต่ทว่าเขาก็ทำมันไม่ไหวเขาจึงบอกให้วิลไปทำเรื่องนี้แทนเขา ทว่าวิลเองก็ไม่แน่ใจนักว่าตัวเองจะทำได้แต่สุดท้ายก็ยอมไปทำและก็ทำสำเร็จครับ จากนั้นน้ำหนักก็ถูกถ่ายไปเอียงอีกข้างหนึ่งจนยานเอียงและลอดช่องหินมาได้ ทุกคนดีใจมากแต่แล้วเมื่อสมิธลงมานั่นก็ทำให้ทุกคนนิ่งอึ้งกันไปหมดครับ เพราะไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับสมิธดี หลังจากนั้นในขณะที่มอรีนกับสมิธกำลังถอดชุดออกมอรีนก็พบว่าที่มือของสมิธนั้นมีรอยบาดจากอากาศมากมาย ซึ่งเมื่อสมิธเห็นว่ามอรีนเห็นแผลของเธอแล้วเธอก็ยิ้มและบอกกับมอรีนว่าเธอคงรู้นะว่ามันหมายความว่าอย่างไรซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เธอคิดนั่นแหละ นั่นจึงทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วสมิธเป็นคนไปลอกแผ่นซ่อมโรงเรือนออกเพื่อให้อากาศบาดโรงเรือนพังและเธอก็สามารถทำอาวุธได้เธออยากจะออกจากห้องขังไปเมื่อไหร่ก็ได้และที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือเธอเป็นคนทำให้จอห์นเปลี่ยนใจจะออกไปจากดาวดวงนี้ซึ่งนั่นหมายความว่ามอเรนเป็นหนี้เธอครับ จากนั้นสมิธก็บอกว่าพวกเราต่างก็ได้ในสิ่งที่พวกเราต้องการแถมมอรีนยังไม่ต้องเล่นบทผู้ร้ายด้วยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเธอเองจากนั้นสมิธก็เดินจากไปครับนั่นทำให้มอรีนถึงกับเซ็งเลยทีเดียว และในตอนนี้สมิธก็ไม่ต้องถูกคุมขังอีกต่อไปแล้วเธอเดินออกมาอย่างอารมณ์ดีจากนั้นเธอก็เข้าไปดูที่ห้องควบคุมยานเธอนึกถึงสิ่งที่เธอได้ฝึกซ้อมมาตลอดตอนที่ถูกขังเพราะเธอขโมยคู่มือยานมาอ่านและฝึกซ้อมใช้ยานบินครับ รุ่งเช้าในขณะที่จอห์นกับมอรีนกำลังคุยกันอยู่พวกเขาก็เห็นว่าด้านหน้าของพวกเขานั้นก็คือน้ำตกครับ และตอนนี้มันก็กำลังดูดพวกเขาเข้าไป มอรีนจึงรีบบอกให้ทุกคนหาที่ยึดและรัดเข็มขัดให้แน่นเพราะพวกเขากำลังจะร่วงตกลงไป ในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันสวดภาวนาเพื่อให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้จู่ๆยานหรือว่าเรือของพวกเขาก็เกยเข้ากับโขดหินด้านหน้าทำให้ไม่ร่วงหล่นลงไปครับ ซึ่งเมื่อพวกเขาเห็นว่าเรือจอดสนิทแล้ว พวกเขาก็ไปดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นั่นทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งไป เพราะสิ่งที่อยู่ใต้น้ำตกนั้น มันเหมือนกับถูกใครบางคนสร้างเอาไว้ แถมยังสร้างไว้เป็นแนวเส้นตรงเหมือนกับไม่มีจุดสิ้นสุด โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสร้าง และสร้างเอาไว้เพื่ออะไร จากนั้นภาพก็ตัดมาที่รูปวาดบนผนังที่เจ้าหุ่นวาด มันบอกถึงเรื่องราวของครอบครัวโรบินสันที่ได้เผชิญผ่านมาทั้งหมดครับ และเราก็พบว่ามันยังคงมีภาพอื่นๆอยู่อีก ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเจ้าหุ่นที่วาดภาพเหล่านั้น มันรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไงกันครับ หลังจากที่ทุกคนเห็นสิ่งก่อสร้างนั้นแล้ว ทุกคนก็ได้เข้ามารวมตัวกันเพื่อปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี ซึ่งมอรินก็ยังคงยืนยันให้ทุกคนทำตามแผนเดิมครับ จากนั้นเธอก็แบ่งงานให้กับทุกคนยกเว้นสมิธ โดยมอรีนบอกกับสมิธว่าหน้าที่ของเธอก็คืออยู่เฉยๆห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น เมื่อสมิธได้ยินดังนั้น เธอถึงกับต้องออกปากแซวมอรีนให้เพนนีฟังว่า แม่ไม่ชอบเวลาที่คนอื่นดูเก่งกว่าตัวเองสินะ ในขณะที่ทุกคนไปทำงานในส่วนรับผิดชอบของตนเองอยู่ วิลที่เดินอยู่บนทางเดิน เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเข้าครับ ในขณะที่วิลกำลังเงี่ยหูฟังอยู่ จู่ๆดอนก็เข้ามาทักจนวิลตกใจ โดยดอนบอกว่าน่าจะเป็นเสียงของน็อตหรืออะไรอะไรสักอย่าง ซึ่งเมื่อวิลได้รับการยืนยันจากดอนว่าไม่น่ามีอะไร เขาจึงเดินต่อไปยังห้องควบคุมยาน ซึ่งเมื่อสมิธเห็นว่าวิลกำลังมา เธอก็รีบลุกออกจากแป้นควบคุมยานที่เธอกำลังฝึกใช้ทันที จากนั้นก็ทำเป็นไปนอนเออระเหยอยู่ที่ขอบกระจก เมื่อวิลเห็นเธอเข้า เขาก็สงสัยและถามสมิธว่ามาทำอะไรที่นี่ แต่สมิธเพียงยิ้มให้และเลี่ยงที่จะตอบโดยบอกว่า เธอไม่มีอะไรทำ ดูสาหร่ายพวกนี้สิ มันมีประโยชน์ เอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมันเลย นั่นทำให้วิลรู้สึกสะอิดสะเอียนเธอขึ้นมาทันทีครับ และบอกว่าถึงทุกคนจะรอดจากพายุมาได้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สมิธทำก็แค่เป็นการช่วยตัวเองให้รอดเท่านั้น ซึ่งเมื่อสมิธได้ยินก็ทำเป็นเสียใจและบอกกับวิลว่า ตั้งแต่เธอถูกขัง วิลก็ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนเธอ ทั้งๆที่เราน่ะเหมือนกัน เพราะว่าเราเชื่อมโยงกับเจ้าหุ่นได้ ซึ่งเมื่อวิลได้ยินก็โกรธเธอมากครับ และบอกว่าเธอไม่ได้เชื่อมโยงกับเจ้าหุ่น เธอแค่ใช้งานมาเท่านั้น นั่นจึงทำให้สมิธต้องย้ำเตือนวิลออกไปว่า มันเป็นแค่หุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำตามที่เจ้านายสั่ง ซึ่งเธอต้องการคนที่จะมาคุ้มครอง ส่วนวิลเองก็ต้องการมีเพื่อน เมื่อวิลฟังเธอพูดจนจบ เขาก็ไม่สนใจเธอ แล้วก็กลับไปทำงานของตนเองต่อครับ ด้านเพนนี เธอถูกใช้ให้มาช่วยดอนทำงาน นั่นจึงทำให้เธอบ่นออกมาว่า เธอรู้สึกเหมือนแม่มองว่าเธอไม่มีประโยชน์ เพราะวิลมักจะได้ทำงานที่ฉลาดฉลาด ส่วนจูดี้มักจะได้งานที่ยากๆ แล้วดูสิว่าตอนนี้เธอได้งานอะไร งานง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ ดอนจึงหันไปบอกเธอว่าที่เธอกำลังพูดอยู่นี่เหมือนเขากำลังโดนเธอแอบด่าอยู่และทำงานกับเขานี่มันดูไร้ประโยชน์ขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อพูดจบดอนก็ปลอบใจเธอครับพร้อมกับบอกอีกว่าเขาน่ะชอบที่จะเป็นคนที่ไม่เป็นที่สนใจมากกว่าและนี่ขนาดเขาทำตัวแบบนี้ครอบครัวของเธอโดยเฉพาะมอรีนยังใช้งานเขาแทบจะทุกอย่างเลยครับ ซึ่งเมื่อเขาพูดจบจู่ๆเขาก็พบว่าสาหร่ายมันมาพันขาของเขาซึ่งมันทำให้ขาของเขาไม่มีความรู้สึก เมื่อเพนนีเห็นเข้าเธอก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยแต่ทว่าดอนเกิดเสียหลักทำให้พวกเขาทั้งคู่พลัดตกน้ำไปแล้วเพนนีก็ร้องเรียกให้คนมาช่วยพวกเธอซึ่งเมื่อมอรีนได้ยินเธอก็รีบปล่อยว่าวแล้วรีบเข้าไปช่วยเหลือทันที แล้วมอรีนก็สามารถช่วยดอนขึ้นมาได้แต่ทว่าเพนนีนั้นโดนกระแสน้ำพัดออกไปไกลมอรีนเห็นดังนั้นจึงตัดสินใจกระโดดน้ำเพื่อเข้าไปช่วยเธอครับ แต่ทว่าครั้งนี้กระแสน้ำมันแรงเกินไปจึงไม่สามารถช่วยได้ทั้งคู่จึงร่วงตกน้ำตกไป ด้านจอนเมื่อเห็นมอรีนไปช่วยลูกเขาก็รีบไปคว้าว่าวที่จะใช้เป็นสายล่อฟ้าเอาไว้แต่ทว่าเขาก็คว้ามันเอาไว้ไม่ทันเขาจึงทำได้แค่ปัดมันโชคดีที่มันไปพันเข้ากับเสาใบเรือนั่นจึงทำให้พวกเขาไม่ต้องสูญเสียว่าวไปครับ จากนั้นจอห์นก็รีบไปดูมอรีนกับเพนนีว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งโชคดีอีกครั้งที่ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรครับในขณะที่ทั้งสองตกลงไปนั้นเมื่อมอรีนได้เดินสำรวจดูแถวๆนั้นเธอก็พบว่ามีอักขระมากมายถูกเขียนอยู่บนพื้นเธอจึงถ่ายรูปเก็บเอาไว้จากนั้นเธอก็บอกให้จอห์นช่วยไปเก็บว่าวมาเพื่อให้พวกเธอใช้ปีนขึ้นไปก่อนที่ฟ้าจะผ่าลงมาครับเนื่องจากข้างล่างนี้ไม่มีอะไรที่พวกเธอจะสามารถใช้การได้เลย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ดอนตอนนี้อาการของเขาเริ่มแย่ลงเรื่อยๆครับถึงแม้ว่าจูดีจะตัดสาหร่ายที่พันขาของเขาออกไปหมดแล้วก็ตาม ดังนั้นจูดีจึงเสนอให้ถ่ายเลือดออกเพื่อต้านพิษ แต่ทว่าคนที่มีกรุ๊ปเลือดเดียวกับเขาบนยานลำนี้ก็มีเพียงสมิธเท่านั้นสมิธซึ่งกำลังช่วยเก็บสาหร่ายทิ้งอยู่ก็ยิ้มและรีบหันหน้ามาบอกกับพวกเขาว่าเธอมีความยินดีมากครับ ในขณะที่จอห์นกำลังปีนเสาขึ้นไปเก็บว่าวเนื่องจากเสานั้นไม่แข็งแรงมันจึงหักโค่นลงมาจนทำให้ว่าวปลิวหายวับไป เมื่อมอรีนเห็นว่าเสามันหักโค่นลงมาเธอกับเพนนีจึงรีบกระโดดหลบกันเป็นพลวันครับ ซึ่งเมื่อทั้งสองปลอดภัยเธอก็รีบถามจอห์นว่าเป็นอะไรหรือไม่ ซึ่งเมื่อเธอทราบว่าจอห์นปลอดภัยดีเธอก็ขอให้จอห์นกับวิลช่วยกันคิดหาวิธีเพื่อช่วยพวกเธอครับ ด้านมอรีนกับเพนนีทั้งสองก็ช่วยกันคิดหาวิธีกลับขึ้นไปข้างบนด้วยเช่นกัน แต่ทว่าเมื่อเพนนีเสนออะไรออกไปมันก็ฟังดูเหมือนเธอจะโง่เง่าไปซะหมดทุกอย่าง จนเธอเริ่มจะกังวลแล้วก็บ่นเรื่องที่พวกเธออาจจะโดนฟ้าผ่า นั่นจึงทำให้เธอโดนมอรีนดุและบอกให้เธอหยุดพูดถึงปัญหาใหม่ๆและหันมาสนใจปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้แทนครับ เพนนีน้อยใจแม่มากจึงพูดประชดออกไปว่าแม่คงเสียใจที่ต้องมาติดอยู่ที่นี่กับเธอไม่ใช่วิลหรือจูดี้เพราะถ้าเป็นสองคนนั่นคงจะช่วยแม่แก้ปัญหาได้แน่นั่นทำให้มอรีนงุนงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพนนีครับ ด้านวิลกับจอห์นในขณะที่ทั้งคู่กำลังช่วยกันคิดหาวิธีช่วยเหลือ จู่ๆวิลก็คิดออกครับโดยบอกว่าจะให้ทั้งสองคนเข้าไปอยู่ในรถ Chariot ที่พวกเขาจะปล่อยลงไปเพราะมันน่าจะทนกับการถูกฟ้าผ่าได้ ซึ่งเมื่อมอรีนได้ฟังเธอก็เห็นด้วยและบอกว่าดีเลยแถมเรายังสามารถใช้มันเป็นสายล่อฟ้าเพื่อชาร์จพลังงานให้แก่ยานได้อีกด้วย แต่แล้วจอห์นก็แสดงสีหน้ากังวลออกมาพร้อมกับบอกมอรีนว่าแต่ตอนนี้รถมันจอดอยู่ด้านล่างยานซึ่งก็คือมันจมน้ำอยู่นั่นเอง เมื่อมอรีนได้ฟังเธอก็ยิ้มออกมาพร้อมกับบอกจอห์นว่าโชคดีที่เธอแต่งงานกับทหารเรือนั่นจึงทำให้จอห์นถึงกับต้องมองบนเลยล่ะครับ ด้านวิลขณะไปที่รถเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเข้าให้อีกแล้วแต่เมื่อพอเรียกเขาเขาจึงปล่อยมันไปครับ เมื่อจอห์นเห็นว่าประตูของยานเปิดไม่ออกเพราะโดนสาหร่ายพันอยู่เขาจึงไปขอหัวเชื่อมพลาสมาจากจูดี้เพื่อไปกำจัดพวกสาหร่าย เมื่อจูดี้ได้รู้เข้าเธอก็ตามไปช่วยด้วยโดยปล่อยให้ดอนกับสมิธอยู่กันตามลำพัง ด้านเพนนีเธอติดใจเรื่องที่แม่เหมือนยังไม่อ่านบันทึกของเธอเธอจึงถามแม่ว่าได้อ่านหรือยังและชอบตอนไหน ซึ่งมอรินก็โกหกไปครับว่าอ่านแล้วแล้วก็พูดอย่างอื่นกลบเกลื่อนไปนั่นทำให้เพนนีรู้สึกแย่มากเพราะว่าแม่ไม่ได้แตะบันทึกของเธอเลยนั่นเองครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาทางจอห์นเขาและลูกๆช่วยกันตัดสาหร่ายที่พันประตูลงรถออกจากนั้นก็ปล่อยรถ Chariot ลงไปได้สำเร็จครับ แต่ทว่าสายมันก็สั้นเกินไปทำให้มอรินกับเพนนีไม่สามารถปีนขึ้นมาได้ ดังนั้นมอรินจึงนึกถึงระยะสามสิบฟุตที่เพนนีเคยบอกเอาไว้ จากนั้นเธอกับเพนนีก็ช่วยกันนำเสาบันไดที่ตกลงมานำมาต่อกันเพื่อปีนขึ้นไปยังรถครับ ด้านสมิธเธอพยายามจะปั่นหัวดอนเพื่อให้เขาช่วยเธอตอนที่ไปถึงเดอะเรโซลูทแต่ทว่าดอนก็ไม่ยอมครับสมิธจึงเปลี่ยนมาขู่เรื่องที่ดอนเป็นพวกค้าของเถื่อนและแอบขึ้นยานมาตอนที่เกิดเรื่องฉะนั้นเธอกับเขาก็ต้องมีโทษและต้องโดนส่งกลับโลกเหมือนกันขอเพียงแค่เขาเงียบเรื่องเธอเธอก็จะเงียบเรื่องของเขาเช่นกัน ดอนเห็นว่ายังไงสมิธก็คงจะทำอะไรไม่ได้จึงบอกว่าแค่เขาเงียบก็ไม่ได้แปลว่าสมิธจะรอดเพราะยังไงซะพวกโรบินสันทุกคนก็จะจัดการเธออยู่ดีซึ่งสมิธก็บอกกับดอนว่าเธอไม่ได้ต้องการโรบินสันทุกคนเธอต้องการแค่คนเดียวก็พอดอนจึงบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาเจ็ดเดือนจึงบอกว่าสมิธไม่มีทางทำได้เพราะถึงแม้พวกโรบินสันจะแตกต่างกันหรือขัดแย้งแต่เมื่อถึงเวลาคับขันพวกนั้นก็จะช่วยเหลือกันสมิธจึงบอกว่าแล้วเราจะได้รู้กัน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เพนนีกำลังช่วยแม่ต่อบันไดเพื่อขึ้นไปยังรถ เมื่อทำเสร็จแล้วพวกเธอก็รีบปีนขึ้นไปทันทีครับเพราะว่าฟ้ากำลังจะผ่าลงมาแล้วด้านจอห์นก็พาลูกๆที่เหลือเตรียมนำยานขึ้นและในขณะที่ฟ้ากำลังผ่าลงมาที่รถมอรีนก็ได้สารภาพกับเพนนีว่าเธอยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยแต่เธอสัญญาว่าถ้ารอดไปได้เธอจะอ่านมันแน่นอน จากนั้นทั้งสองก็กอดกันครับ เมื่อฟ้าผ่าลงมามันก็ทำให้ยานได้รับการชาร์จพลังจากนั้นยานก็สามารถกลับมาใช้งานได้ทำให้จอห์นนำยานบินขึ้นมาได้สำเร็จครับ แล้วพวกเขาก็รีบดึงรถเข้ามาในยานจากนั้นก็รีบไปดูมอรินกับเพนนีซึ่งเมื่องัดรถที่ไหม้เกรียมออกมาได้พวกเขาก็พบว่าทั้งสองปลอดภัยดีครับ ด้านจูดี้เธอขอโทษพ่อที่เธอขัดคำสั่งตอนที่ช่วยกันตัดสาหร่ายออกจากประตูยานซึ่งจอห์นก็บอกว่าไม่เป็นไรพร้อมกับสอนไปว่าการที่เราทำมันได้ไม่ได้หมายความว่าเราควรทำมันซึ่งเธอก็เข้าใจครับ ด้านวิวเขาได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นมาอีกแล้วเขาจึงเดินเข้าไปดูขณะที่กำลังหันมาเรียกให้ทุกคนมาช่วยกันฟังจู่ๆทุกคนก็เห็นว่ามีมือของเจ้าหุ่นกำลังจะมาทำลายเขา พ่อจึงร้องเตือนวิว เมื่อวิวได้ยินก็รีบผงะถอยออกมาซึ่งเมื่อวิวเห็นเข้าเขาก็บอกว่านี่คงเป็นมือของซาซึ่งเมื่อจอห์นได้ยินเขาก็ไม่รู้ว่าซาคืออะไรแต่ทุกคนกลับรู้กันหมดครับว่าซาที่วิวพูดถึงก็คือเจ้าหุ่นยนต์เอเลี่ยนตัวที่สองที่มาทำร้ายพวกเขานั่นเอง นั่นทำให้จอห์นต้องรีบพูดแก้ตัวออกมาว่าเผอิญพวกเราโดนโจมตีจากหลายอย่างนะ จากนั้นมอรินกับจอห์นก็ช่วยกันเก็บมือของเจ้าหุ่นลงกล่องแล้วบอกกับทุกคนว่าที่จู่ๆมันมีปฏิกิริยาอาจจะเป็นเพราะอักขระข้างล่างที่เธอเจอหรืออาจจะเป็นเพราะฟ้าผ่าซึ่งเมื่อวิวได้ยินเข้าเขาก็ขอกลับลงไปดูเผื่อจะได้ศึกษาและใช้มันตามหาเจ้าหุ่นของเขาครับ แต่พ่อกับแม่ก็ไม่ยินยอมแล้วบอกว่าต้องรีบบินออกจากที่นี่เพราะเรายังไม่รู้ว่ายังมีเจ้าหุ่นแบบนี้อยู่อีกกี่ตัวและพวกมันอาจจะทำร้ายพวกเขาได้ครับ ซึ่งเมื่อทุกคนออกไปกันหมดแล้วมอรีนก็เดินเข้าไปดูเจ้าวัตถุปริศนาใกล้ๆแล้วเธอก็พบว่าเจ้าวัตถุปริศนานั้นมันมีปฏิกิริยาตอนนั้นด้วยเหมือนกันครับ ด้านสมิธเมื่อเธอเห็นเพนนีเข้าเธอก็เดินตามไปแล้วทำทีเป็นชื่นชมกับหนังสือของเพนนีพร้อมกับจำรูปแบบประโยคที่เพนนีเขียนมาพูดให้เธอฟังแบบเป๊ะๆจนเพนนีตัวลอยครับ จากนั้นก็เสียมว่าจริงๆแล้วเพนนีเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้และคงไม่ต้องมาคอยฟังคำสั่งอนุญาตทุกเรื่องใช่ไหมล่ะ ซึ่งคำพูดนั้นทำให้เพนนีถึงกับชะงักไปครับ ขณะที่วิวกำลังอยู่ในห้องเพนนีก็เข้าไปหาจากนั้นก็นำกล้องภาพถ่ายอักขระของแม่มาให้วิวเพราะเธอรู้ว่าวิวต้องการมัน ทำให้วิวยิ้มและดีใจมากจากนั้นก็ขอบคุณเธอครับและก่อนจบขณะที่จอห์นกับมอรีนกำลังนั่งคุยกันอยู่พวกเขาก็ได้ยินเสียงสัญญาณอะไรบางอย่างซึ่งเมื่อพวกเขาถอดรหัสออกมาก็พบว่าวัตถุที่พบนั้นมันก็คือยานเดอะเรโซลูตนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในระยะที่พวกเขาจะไปถึงได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมตัวเพื่อที่จะไปที่นั่น และเมื่อสมิธรู้เข้า เธอก็รีบวิ่งไปเก็บเศษสาหร่ายที่เหลือจากถังขยะ แล้วเอามันไปแอบซ่อนไว้ในหนังสือของเพนนีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Lost in Space episode หนึ่งถึงสอง เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ